เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมได้เข้าไปหา PVP เล่นนะครับ แต่บังเอิญนะคนอยากดวลหมัดกับผมนะนี่ <laughs> มีอยู่เดี๋ยวรอดูการ์ดก่อนคือมีคนแต่เพราะว่ามีคนแบบขอดวลหมัดกับผมก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่ได้อัดช่วงแรกไว้ต้องขออภัยด้วยตอนนี้ก็มาช่วงนี้แล้วช่วงกลางหัว <laughs> จังหวะนี้ไม่เอาแล้วกระเสือกกระสุนนะครับอยากเล่นหมัดมวยกับพี่นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละมา เดี๋ยวเวลาเปิดศึกได้ยิบตอนนี้คู่ต่อสู้นะครับกำลังตั้งการ์ดไว้อยู่ตรงหน้าเรานะครับมาดูกันว่าใครบุกก่อนคนนั้นจะเสียเปรียบแน่ๆเอารถไปกิน
Is coming.
<laughs> ไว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 เขามาไวครับเขามาไวไฟแรงไฟแรงต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วหาจังหวะก่อนเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> อุ้ยมันน้ำ เหลี่ยมเหลี่ยมไม่ได้อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมจังหวะนี้นะแกเปิดระเบิดควันแล้วผมใส่นัวไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้มันใส่ผมไม่ทันนะผมก็ไม่รู้มันอยู่ไหนมาดูนี่มาดูเอาเลยครับคุณผู้ชม เรียบร้อยนะครับโอ้โห RETOthai ได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับคุณผู้ชมจัดไปจังหวะนี้มาดูกันว่าอีกครั้งนะครับฝ่ายมันจะสามารถโต้เรากลับได้หรือเปล่านะหรือว่าเราจะได้อีกแต้มเอาตอนนี้เปิดระเบิดควันอีกแล้วนะครับกระโดดใส่ไปยังใส่ตอนนี้แล้ว ได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีอีกหลายแต้มนะครับที่เราต้องแข่งขันกันนะฮะ เพราะงั้นมาดูกันว่าฝ่ายตรงข้ามนะสามารถที่จะโต้กลับได้หรือเปล่าครับสามารถที่จะ สามารถที่ จะอะไรวะล้างแค้นผมได้หรือเปล่าเจี๊ยบ สไลด์มาเลยสไลด์มาเลยสไลด์มาเลยครับมาดิคลิปมาจังหวะนี้แล้วเอ้ยหูยรอดได้รอดได้ต่อยไม่โดนเอวต่อยไม่โดนเอวนะครับตอนนี้ผมกำลังหาจังหวะเหมือนสไลด์แข่งผมใหญ่เอ้ยเต็มหัวเต็มแคมนี่ครับ โอ้โห พลาดไม่ได้แล้วจังหวะนี้มันเดือดจริงๆเดือดรักปุ๊บเป็นไฟ หมาเฮ้ยอย่าโกงเฮ้ยอย่าเล่นหมาครับอย่าเล่นหมาไม่ <laughs> เปิดละ นี่ขอโทษนะน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เรียบร้อยนะครับ ศึกมวยทหารบกฟ้า8แดง2นะครับโอ้โหตอนนี้ทางกรรมการได้เปลี่ยนฝั่งกันอีกครั้งนะครับเพราะว่าเพื่อดูว่า ฝ่ายไหนจะได้เปรียบได้เสียเปรียบกันบ้างนะครับจะต้องมีการเท่าเทียมก็เลยสลับฝั่งกันพูดอะไรผมอะแต่นั่นเนี่ยครับฝ่ายคู่ต่อสู้ของเราระหว่างอาสากับพันธมิตรนะครับมาดูกันว่าฝ่ายไหนที่จะได้ครองบัลลังก์กันหรือว่าอีกฝ่ายสามารถพลิกเกมได้นะครับแต่มันปาระเบิดควันอีกแล้วเด้อไม่รู้ได้เกียบปากลัวก็แบบปากลัวลอดช่องไปข้างๆนะครับพอดีเป็นคนชอบกินลอดช่องนะครับเอา นอนทำไมอ่ะ เดี๋ยว นี่นอนกลับนอนกลับนี่นอนกลับนี่นอนมานอนกลับไม่สนละเดี๋ยวรอจังหวะนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยนอนทำไมลุกมาเลยลุกมาโดนอัดหัว ครับมาเกียบเราไปที่เกิดของบ้านคือนะครับอุ้ยนั่นเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วครับเราต้องยืนอยู่บนรถนะอ้าวประชันกันบนรถนะครับตอนนี้จังหวะนี้ปั๊บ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 วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีตั้งท่าก่อนตั้งการ์ดก่อน เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนนะครับตอนนี้มันกำลังไล่ตามอยู่เลยนะครับเราต้องอยู่บนรถคือไว้นะครับเพื่อที่ว่ามันจะโดดขึ้นมาเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถก่อน โอเค มาดิโดนระเบิดไฟแน่ๆburn baby burn เฮ้ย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  burn แล้ว burn แล้ว burn แล้วหนีโลดหนีโลด ไปไหนครับทำอะไรอ่ะมันเล่นแน่เลยอย่านะอย่านะอย่านะเอ้ยโอ้โห ระเบิดผ่านหัวนะเหี้ยจังหวะนี้วะนี่ ไป จุกไข่ไปเลย มาเปลี่ยนรถแล้วเด้อข้าขอรถคันนี้มาในศึกประชันนับแย่งชิงรถกันนะครับโอ้โห ควันขโมงตอนนี้มันกำลังไล่เรากลับนะครับตอนนี้เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้มายืนรอก่อน บนรถหนอทำอะไรคิดจะปาระเบิดโดนเฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดติด <laughs> อุ้ย บ้าเอ้ยระเบิดติดได้โอ้โหติดกาว <laughs> ไม่ได้นะเกียไม่ได้ครับตอนนี้ฝ่ายมันได้ไป1แต้มนะครับเลยโตต้องเอาแต้มคืนมาให้ได้นะครับคืนความสุขให้กับคนผู้ชมนะครับ Burn baby burn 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 คือ the gonna เคีย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ได้แล้วครับเล่นหมัดเหมือนกันอย่างนี้ วางโล่วางโล่เดี๋ยวโล่คืนก่อน คือจุกท้องไปหนึ่งดอกโอ้โหเฮ้ยโล่มันเป็น damage ได้ด้วยเหรอตีแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วของกองไม่ได้แล้วไม่ได้พังไปเลยเจี๊ยบนะฮะ มาฮะอย่าเล่นของใหญ่อย่างนี้มันขี้โกงมันต้องเจอกลับบ้าง <laughs> วิ่งหนีเลยเหรอ <laughs> วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว จะเล่นแล้วจะเล่นแล้วไม่ได้นะไม่ได้ เจอโดนเชื่อ น้อยแน่ เกือบได้เล่นคามูลาแดนแล้วเอาแต้มคืนมา เยอะ ระเบิดเหรอระเบิดหนอ มาดิ ไอ้มันเอาระเบิดติดตัวเองไม่ได้ มันเริ่มเหลี่ยมเลยนะครับการแข่งขันครั้งนี้เริ่มมีฝ่ายต่างที่จะเอาชนะกันอย่างดุเดือดใช้ทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ในการจัดการฝ่ายตรงข้ามนะไม่ว่าจะเป็นระเบิดหรือหมัดมวย จะมาทำไม <laughs> มา ใช้สมาธินะครับ นะใช้สมาธิในการยิงโป้โอ้ยสตันจะบัดทุโตจูพู มาสู้กับปืนไปเลยอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวดูคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวก็ใส่ด้วยเกลือ เรียบร้อยความเหลี่ยมมานี่มันแบบ สุดจิตดีนี่ไปหึงกับพิชั่ว ภาษาบ้านใส <laughs> ตอนนี้มันกำลังมานะครับมันกำลังมาด้วยความเร็วแสง มันกำลังมาด้วยความเร็วของพระเจ้านะยืนโดด พวกเองเล่นอะไรดูหน้าลุงด้วย <laughs> ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ยอมพลังเชือกหมัดมวยตอกไข่ ตุ้ม ไม่โดนนะแก๊บเฮ้ยโดนแหละไม่ตายโดนแหละไม่ตายมาเย็บมาที่ไหน แกโนไอ้โอ้ยโย แกได้ เจ็บเลย ตอนนี้วินาทีใกล้จะหมดลงแล้วนะครับได้เวลาที่เราจะต้องทำการ สวนมันอย่างเต็มกำลังนะครับคุณผู้ชมใช้หยิบ skill ทุกอย่างที่มีในการจัดการมัน ตอนนี้มันแตกไปอีกหนึ่งแล้วโอ้โหระเบิดไปเลยครับมาแข่งประชันกันจุด spawn นะครับตอนนี้เดือดที่สุดแล้วไม่มีตอนไหนเดือดเท่าตอนนี้แล้ว มันหยุดไม่ได้แล้ว จ้าเลยโตได้แชมป์17-7 นะครับวันเกิดผมทันทีเลยคุณผู้ชม ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> โอ้ยทำไมมันเดือดอย่างนี้ ตืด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 เอา ขาอะไรเหรอ ตืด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 เอาหาย เอาแค่ตาเดียวเองเหรอยังไม่หนำใจเลยครับศึกนี้มันกำลังมันอยู่เลยคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปแอดเขาแล้ว นี่ครับ มาเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนกันเถิดเราจะได้เล่นด้วยกันนี่ แอดไปแล้ว <laughs> และจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เป็นมิตรภาพด้วยกัน นับจากนั้นมา เล่นอะไรวะเนี่ย